สวัสดีค่ะทุกท่านตามจาก Coastal Real Estate นะคะ วันนี้วันดีค่ะ วันจันทร์ท้องฟ้าแจ่มใสมากค่ะ ตามพาทุกท่านมาทัวร์คอนโดค่ะ ชื่อคอนโดบ้านสมประสงค์ค่ะ เป็นคอนโดที่สร้างมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าโครงสร้างแน่นหนามากค่ะ จุดเด่นของโครงการนี้นะคะก็คือ สวนที่เป็นเหมือนสวนสาธารณะด้านหน้าติดทะเลค่ะ ห้องนี้พิเศษตรงที่ว่าห้องใหญ่ระเบียงกว้างมากค่ะทุกท่าน พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 243 ตารางเมตรนะคะ แล้วเป็นห้องมุมด้านหน้าค่ะ น้อยครั้งมากที่จะมีห้องแบบนี้ออกมาขายนะคะ ห้องนี้เจ้าของเป็นคุณตาคุณยายค่ะ ชาวอังกฤษ เธออยากจะขายเพื่อที่จะไปอยู่บ้านหลังเล็กๆ ยามเกษียณค่ะ น่าสนใจมากนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้างในกันเลยค่ะ เชิญไปเลยค่ะ เราไปรับชมข้างในกันเลยค่ะ เชิญไปเลยค่ะ